ครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับโจ้ที่ช่องรถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ครับวันนี้ก็พบกันครับกับบรรยากาศตอนเย็นครับห้าโมงนะครับวันนี้ก็จะพา เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับมาชมนะครับเจ้า สามหนึ่งสอง ซี นะครับถือว่าเป็นรุ่นที่นิยมมากๆเลยนะครับสำหรับในตระกูลของ Cat ครับเนื่องจากว่าตัวนี้เป็นระบบเครื่องธรรมดานะครับไม่ใช่ common rail นะครับแต่สติ๊กเกอร์ของเรานะครับติดให้ลูกค้าเป็น สามหนึ่งสอง ดี นะครับแต่ตัวรถจริงๆแล้ว เป็น สามหนึ่งสอง ซี นะครับคันนี้เราได้ทำการซื้อขายกับคุณลูกค้าไปในราคา หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทครับผมอันนี้จะทำการจัดส่งไปยัง ฉะเชิงเทรา นะครับก็อยู่ใกล้ๆกับตะวันคอมเพล็กซ์ นะครับก็พรุ่งนี้จะทำการจัดส่งน่าจะถึงบ้านคุณลูกค้าประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้านะครับเรามาดูกัน นะครับว่าในราคา หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่น บาทนี้นะครับทางบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเราได้ทำอะไรให้คุณลูกค้าบ้างนะครับก็เช่นเคยครับ ราคานี้รวมกับใบแท็กนะครับตัวนี้ใบแท็กเจ็ดสิบเซนนะครับคุณลูกค้าต้องการเป็นใบแท็กใหญ่นะครับเราก็ทำการจัดเปลี่ยนให้คุณลูกค้าเสร็จสรรพเรียบร้อยเลยนะครับพร้อมกับช่วงล่าง นะครับช่วงล่างนี้ก็ทำการตรวจเช็คกันท่านใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นการเสริมเฟรมนะครับแล้วก็ระบบ roller ต่างๆนะครับน้ำมันตัวเดินก็เปลี่ยนให้ท่านใหม่นะครับพร้อมกับ บูชสลักโซ่นะครับอันนี้เราทำการกลับให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยสำหรับใครที่ ติดตามเราทางช่อง YouTube รถขุดนำเข้าแท็กบางนาแทรคเตอร์นะครับก็จะเห็นว่าการที่เรากลับบูชแล้วก็ใส่จะบีเสริมซิมนั้นเป็นแบบไหนนะครับอ่ะท่อนบนนะครับก็เช่นเคยสีสันอันนี้เราทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยใหม่หมดเลยไม่ว่าจะเป็นไฟส่องสว่างบนหัวเก๋งนะครับอันนี้เป็นไฟ แอล อี ดี แล้วนะครับก็เริ่ม สั่งเป็นรุ่นใหม่ๆมาให้ คุณลูกค้านะครับก็มีไฟส่องสว่างบนหัวเก๋งแล้วก็ตะแกรงกันกระจกช่องวางเท้านะครับตะแกรง วางเท้านะครับหรือว่าถาดวางรองเท้านะครับก็ทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยส่วนแอร์ฟิล์มนะครับเดี๋ยวเรามาว่ากันทีหลังนะครับมาดู นะครับระบบต่างๆอันนี้ระบบระบายความร้อนนะครับอันนี้คือเจาะให้ใหม่นะครับผมนี่เจาะให้เป็นลายสวยงามเลยทีเดียวเทียวนะครับสีสันก็ทำให้เป็น สามหนึ่งสอง ดี กันเลย นะครับนี่ภายลงภายในนะครับเก็บให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยแบตเตอรี่นะครับเป็นแบตเตอรี่ใหม่ให้เลยนะครับเป็น สาม เค แบตแห้ง นะฮะส่วนระบบ ของเหลวต่างๆอันนี้เป็น กล้องดักน้ำนะครับอันนี้ก็ทำการล้างทำความสะอาดอันนี้ก็จะเป็นที่ ปัด น้ำฉีดกระจกนะครับตัวนี้เป็นหม้อพักน้ำสำหรับหม้อน้ำนะครับส่วนตัวนี้มีตัวปรับ control นะครับนี่ มีตัวปรับ control นะครับปรับได้สี่ระบบนะครับท่านจะขับแบบไหนก็ปรับกันเลยครับส่วนระบบไส้กรองต่างๆนะครับเปลี่ยนให้ท่านใหม่นะครับไม่ว่าจะเป็นกรองอากาศกรองโซล่ากรองน้ำมันเครื่องกรองไฮดรอลิกนะครับทำการเปลี่ยนถ่ายท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย จงไว้นะไม่ได้ จงไว้นะไม่ได้จะขวดต้องขวดเด้อ ครับส่วนสีสันนะครับก็ทำให้ท่านใหม่หมดนะครับขัดออกนะครับขัดสีเดิมขัดออกจนเงางามนะครับพ่นสีรองพื้นแล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็พ่นสีจริงครับสติกเกอร์เปลี่ยนให้ท่านใหม่นะครับเป็นสติกเกอร์ สาม เอ็ม กันเลยทีเดียวเชียวพร้อมกับโลโก้ประจำบริษัทของเราครับบางนาแทรคเตอร์ นะครับเรามาดูทางด้านของ อ่าปั๊มนะครับปั๊มไฮดรอลิกนะครับตัวนี้ก็เป็นปั๊มตัวเดียวกันกับ สามหนึ่งสอง ดี นะครับก็ใช้ควบคู่กันมาหลาย รุ่นหลายสมัยนะครับไม่ว่าจะเป็น สามหนึ่งสอง ซี สามหนึ่งสอง ดี นะครับ ดี ทู ดี ธรรมดาปี สองพันแปด สองพันสิบ สิบสอง สิบสี่นะครับใช้ปั๊มตัวนี้นะครับแตกต่างกันแค่ระบบสายไฟฟ้าเข้านะครับแต่รวมๆคล้ายๆกันนะครับก็ถือว่าอะไรหลากหลายครับสำหรับตัวนี้แล้วก็ที่สำคัญนะครับตัวนี้เป็นระบบแมนนวลเนาะแมนระบบแมนนวลมากกว่าระบบไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็น ระบบออโต้ต่างๆอันนี้ก็ไฟฟ้าควบคุมนิดหน่อยแล้วก็ระบบคันเร่งก็ยังใช้เป็นแบบสายคันเร่งอยู่นะครับไม่ใช่ใช้ไฟฟ้าแบบเต็มร้อยเหมือนอ่าสามหนึ่งสอง ดี นะครับสีสันนะครับก็อย่างที่บอกไปทำให้เสร็จสรรพเรียบร้อยถังโซล่าเราล้างให้ใหม่ครับถังไฮดรอลิกเราล้างให้ท่านใหม่นะครับ ส่วนซีลกระบอกนะครับตัวนี้ซีลกระบอกเราเปลี่ยนใหม่หมดเลยเลยนะครับทั้งสี่กระบอกนะครับรวมถึงบูชสลักนะครับนี่ไม่ว่าจะเป็นตูดกระบอกยก นะครับโคนบูมนะครับนี้เราทำการตรวจเช็คบูชสลักให้ท่านแล้วก็เสริมชิมให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับรวมไปถึง นะครับบุ้งกี นะครับนี่บุ้งกีก็เสริมข้างให้ท่านนะครับพร้อมกับเปลี่ยนบูชสลักพวกนี้นะครับเราทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย รูตรงนี้ที่ว่ามันหลวมนะครับเราก็ คว้านให้ท่านใหม่นะครับตัวนี้ที่แรกมาเป็นระบบตัวคีบนะครับนี้เราก็ทำการปรับแต่งให้เป็นระบบลายหัวเจาะนะครับอันนี้ก็ถือว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยคุณลูกค้า ซื้อหัวเจาะมาประกอบก็ยิงได้เลยนะครับส่วนด้านหลังของมุ้งกี นะครับยังเดิมๆดีอยู่นะครับตัวนี้เราก็ไม่ได้เปลี่ยนให้คุณลูกค้านะครับเพราะว่าอันนี้ยังดีสีแบบดีครับฟันมุ้งกีตัวนี้เป็นห้าฟันนะครับ อ่ะ ก็ รุ่นนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับไม่มีอะไรมากนะครับตัวนี้ยังเป็นเครื่องอ่าไม่ใช่ common rail นะครับเป็นเครื่อง C อะไร C อะไร K ซี เค เค อะไรนี่แหละครับอันนี้นะนะครับไม่ใช่ common rail นะครับอันนี้เดี๋ยวต้องดูอีกทีอันนี้ไม่ได้ขายนานครับเริ่มลืมแล้วนะฮะรุ่นเก่านะครับก็ถือว่าไม่เก่ามากนะครับแต่ถือว่าเป็นรุ่นที่ยอดนิยมครับส่วนระบบภายใน นี่นะครับระบบภายในเราล้างขัดให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับอุปกรณ์ตกแต่งทุกอย่างครบสมบูรณ์ นะครับตัวนี้เบาะหุ้มให้ท่านใหม่ครับนี่ เบาะหุ้มให้ใหม่นะครับด้านหลังนะครับล้างขัดให้เสร็จสรรพเรียบร้อยส่วนระบบ แอร์ต่างๆระบบไฟฟ้าสั่งจ่ายทุกอย่างสมบูรณ์ครับเดี๋ยวเรามาดูระบบ ไฟฟ้ากันนะครับว่าจะสมบูรณ์จริงอย่างที่ โฆษณาหรือเปล่านะฮะอ่ะ ขออนุญาตเปิดสวิตช์ครับ นี่โอ้ แอร์พุ่งนะครับเดี๋ยวปิดแอร์ก่อนนะครับนี่ ปึ๊บนะครับก็เดี๋ยวนี้นะครับน้ำมัน ก็จะมีตัวนี้ครับเป็นเกจความร้อนของหม้อน้ำเกจความร้อนของไฮดรอลิกครับอันนี้เป็นเกจน้ำมันโซล่านะครับอันนี้คือระดับการเร่งเครื่องนะครับนี่หน้าจอนะครับเป็นเมนูภาษาไทยให้แล้วนะครับนี่ เห็นไหมครับเดี๋ยวนี้อยู่ในโหมดเต่านะครับหรือว่าเดินช้านะครับอ่ะสตาร์ทเครื่องครับ อ่า อันนี้ผมจะเร่งเครื่องครับสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จิ๊บ นะครับ ตัวนี้อยู่ในโหมด auto นะครับนี่ ที่ เหยียบนะครับของหัวเจาะนะครับ นะครับเสร็จสับเรียบร้อย อันนี้ก็จะเป็นโหมดต่างๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็น auto อันนี้ก็จะเป็นเต่ากระต่ายของตัวเดินนะครับนี่ นี่นะครับนี่ เขาก็จะขึ้นหน้าจอเหมือนกันนะครับเต่ากระต่ายนี่ก็จะเป็นเปิดไฟครับนี่ เปิดไฟนะครับอันนี้ที่ปัดกระจกนี่ อ่านะครับ อ่านะครับเป็นไหมสองขีดก็จะเร็ววิบวับวิบวับ ปิดครับ อันนี้ที่ฉีดกระจกครับ นี่เห็นไหมครับนี่ นะครับทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับเป็น auto มือนะครับนี่ นี่ครับก็จะเป็นเดินเบากดอีกทีก็จะเป็น auto นะครับกดอีกทีก็จะเป็นเดินเบา ครับตัวนี้ ปุ่มแตรครับ นะครับนี่ส่วนสลูปต่างๆอันนี้เป็นสลูปเก่งอ่าเหล็กนะครับนี่ นะครับนี่ส่วนฟิล์มครับเราติดตั้งให้ท่านใหม่หมดเลยนะครับติดเต็ม นะครับนี่ วิทยุนะครับติดให้ใหม่นะครับติดวิทยุให้ใหม่ครับแอร์เปิดแอร์นะครับนี่ แอร์ก็ปรับอุณหภูมิครับ สี่สิบพอ นะครับลงลงมานะครับนี่ตัวแอร์ทุกอย่างสมบูรณ์นะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นคอมนะครับจะขึ้นตรงนี้นะครับนะครับก็มีอะไรมากมายครับนี่ ครับอันนี้ก็จะเป็นช่องแอร์แล้วก็เป็นช่องเก็บของนะครับนี่ นี่เราล้างขัดทำความสะอาดอ้าวจะบุกเรายาวต่อ อ่ะนะครับเดี๋ยวผมจะลองระบบให้ เอฟ ซี ได้ดูกันนะครับอึ๊บ เราจะมาลองระบบ auto ก่อนนะครับ ยกครับ มุงกีครับ อาร์มครับ สวิงครับ อ่านะครับลองกันเลยนะครับ ก็ระบบต่างๆนะครับอย่างที่บอกไปนะครับ บูท เนี่ยต่างๆนะครับเราทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย นี่ โอ้สวิงนิ่มครับ เบรกครับ โอ้ใช้ได้ เบรกครับโอ้ใช้ได้ครับ เบรกครับนี่ เร็วนะครับสามสองสี่เนี่ย เดี๋ยวเราจะมาลองตักดินขึ้นน้ำกันดูครับ โอ้ใช้ได้ครับใช้ได้ ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับเราก็จะไปลองระบบกันที่หน้างานกันเลยทีเดียวเชียวนะฮะนี่ สามสอง ซี นะครับเป็นรถที่ ถามหากันนะครับก็ถือว่า ถามหากันเยอะพอสมควรนะฮะสำหรับรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นในตำนานครับที่ว่าความเร็ว ใช้ ปี๊บปาร์ตนะครับแล้วก็ระบบการดูแลต่างๆดูแลง่ายครับดูแลง่าย ฮะ โอ้ อันนี้เราพอกันหอมปากหอมคอครับไม่ต้องเอาแบบ เต็มร้อยจวดจ้าดนะครับเดี๋ยวคลิปเราจะยาว นะครับก็อย่างที่บอกไปนะครับทุกระบบทุกอย่างนะครับเราได้ทำการตรวจเช็คให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยไม่ว่าจะเป็นบูชสลักทุกจุด นะครับระบบไฟฟ้าแรงดันความร้อนรอบเครื่องนะครับอุปกรณ์ต่างๆจัดได้ว่าเต็มร้อยกันเลยทีเดียวเชียวนะครับถึงเราจะเป็นรถนำเข้าแท้จากญี่ปุ่นนะครับถึงจะเป็นรถมือสองนะครับแต่คุณภาพเรารับประกันครับ จะหนักจัดเต็มให้ท่านแน่นอนนะครับซื้อรถจากเราไม่ต้องกังวลนะครับเพราะเรามีทีมงานบริการหลังการขายครับมีฝ่ายอะไหล่นะครับมีโรงซ่อมมาตรฐานให้ท่านนะฮะรถมีปัญหาที่หน้างานนะครับไม่ต้องย้ายมานะครับเรามีทีมช่างไปดูแลท่านจนถึงหน้างานนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็คอยกด subscribe ให้กำลังใจสำหรับช่องน้อยๆของเราด้วยดีเสมอมาสุดท้ายนี้ผมโจ้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ